โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันกับ NIKKE ในโหมดจู่โจมเดี่ยวเนาะ เราจะไม่พูดเยอะเพราะเราจะเข้าเรื่องกันเลยนะ ซึ่งบอสในรอบนี้ก็ไม่ใช่บอสที่ยากอะไรนะ ผมก็ได้คะแนนประมาณนี้ ให้ดูทีมก่อนว่าเป็นทีมประมาณนี้เนาะ skill ของบอสไม่มีท่าที่ตีแรงมากนะ อย่างมากก็แค่ทำเราตายทั้งทีมได้แค่ skill เดียว ซึ่งถ้านับถ้านับจากบอสตัวอื่นก็ถือว่าน้อยมากนะฮะ แล้วผมจะเล่นทีมที่เป็นปัญหาที่สุดก่อนก็คือทีมแรกนะ เดี๋ยวผมขอใส่คิวให้ทุกคนก่อน ที่เล่นไม่ออกเราจะบอก เอ่อ reload reload ไว้ก่อนนะ เพราะ reload ไวผมเลเวลสิบห้านะที่เหลือผมจะอยู่ประมาณสิบถึงสิบเอ็ด แล้วก็เก้าส่วนใหญ่ เจ็ดแปดเก้า โอเค ทีมแรกก็จะเป็นทีมของซินเดอเรลล่ากับ ทู บี นะ คือ ทู บี ผมก็ไม่ค่อยได้ปั้นเยอะนะ เดี๋ยวให้ดูเลเวลกับเลเวล skill นะ มีแค่นี้นะ ไม่ได้ใส่เยอะ แล้วผมก็ไม่ได้อัพจากจากไอ้ตรงนี้มากนะ เพราะฉะนั้นก็ช่างมันเถอะ ทีมนี้จะเป็นทีมที่ผมบอกเลยว่ายากที่สุดแล้วในบรรดาทุกทีม เพราะว่า ต้องกะจังหวะ burst ให้ถูกต้องฮะ ไม่งั้นเราจะอาจจะพลาดได้ และที่สำคัญคือบอสตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งฮะเราคือเราแทบจะเปิด auto ได้เลยนะ อันนี้ต้องสังเกตดีๆนะ มันจะมีสีเขียวๆฮะเนี่ยนะแค่เขียวๆอ่ะ อันนี้ปล่อยจริงๆปล่อยมันฟาดก็ได้นะ อ่าโอเค ผมให้ดูแค่นี้แหละ อันนี้เราจะเล่นจริงๆจังจริงๆจังๆละ เห็นว่าเมื่อกี้มันจะมีเขียวๆที่มุมๆนะ คือเราจะค่อยหลบตอนที่มันปล่อยแส้เขียวๆลงมาเลยก็ได้ อ่า อันนี้จริงๆละ เห็นไหมเออแส้ฟาดอย่างนี้นะ ซึ่งจริงๆนะฮะ ผมจะบอกเลยว่าถ้าฟาด ทู บี กับซินเดอเรลล่าเนี่ย โอกาสตายยากนะ ถ้าไม่ได้ลุมฟาดหลายทีอะ อย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นประมาณนี้สำหรับบอสตัวนี้ฮะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราแค่
限り美しく
ต้องยิงเข้าวงให้ได้นะ ยิงในวงตลอดนะ เพราะว่าถ้าเรายิงนอกวงเนี่ย damage ที่ที่เราทำได้จะหายไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
セーブ中。
แต่ถ้าเรายังยิงอยู่ในวงเนี่ย เราก็จะทำ damage ได้ต่อเนื่องนะ ผมจะเอามาริไปทำการ คิว เอส เพื่อจะเกตเร็วๆนะ
全力でいく。
อันนี้ก็ยิงทิ้งได้ไม่ตาย เพราะว่าถ้าไม่ยิงทิ้งก็จะก็จะเจ็บอยู่ <laughs> แต่ไม่แรงมากนะ ถ้ามันถ้าไม่โดนทั้งหมดนะ ในถ้าไม่โดนทั้งหมดนะ แต่มันจะแจ้งเตือนก่อนครับว่ายิงยิงตรงไหนอย่างนี้ผมว่าอ่าโอเคนะเขียวๆยังเขียวยัง โอเคอยากใกล้ละใกล้ละอ่ะอันนี้เขียวแล้วนะฮะผมจะตบหลังไว้นะ อันนี้น่าจะใกล้อีกรอบละ อีกรอบนะอ่าเห็นไหมอันนี้โดนนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะไม่ไม่ได้แรงมาก ไอ้มาริ อันนี้เป็นวงธรรมดานะ เห็นป่ะเมื่อสีเขียวห่อรอบตัวนะ เราจะรู้ได้ไงว่าเป็นวงไหนฮะ เราก็ยิงต้องยิงเรื่อยๆนะ อันนี้ฮะจะเป็นวงที่ยิงแตกได้ มันดูยากอยู่แต่ว่ามันเป็น pattern อย่างนี้ตายตัวนะ อันนี้ต้องหลบหน่อยนะ ทู บี เหลือ เอช พี น้อยละ ก็ไม่ยากอะไรฮะ ผมบอกไว้ก่อน ทู บี ผมไม่มี Attack นะ เป็นออฟที่ไม่มี Attack ศูนย์ Attack ศูนย์ ศูนย์ชนะธาตุนะ
時間を稼ぐ。
อันนี้เอาแนะนำว่า ทู บี นะ เพราะว่ามันต้องยิงต่อเนื่องฮะ แนะนำว่าให้ใช้ เอ็ม จี ยิงครับ เพราะว่า เอ็ม จี จะเป็นกระสุนเยอะมากครับ โอเคซินยิงไปนะ อันนี้ก็ยิงเรื่อยๆฮะ ไม่มีอะไรมากละ สมมติถ้าเรายิงวงแดงที่มันแตกได้ไม่แตก มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามันจะตีตีที่เราตายนะฮะ ถ้าเกิดเราไม่หลบ อืม ใช่ แต่ถ้าเราหลบได้ก็คือจะไม่ตาย ก็แปลว่าโดนได้หนึ่งที นั่นแหละ ไม่ยาก ไม่ยาก ไม่ยากบอสตัวนี้ ง่ายมาก ผมปล่อยซินเดอเรลล่าโดนเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าซินเป็นตัวละครที่อึดที่สุดในทีมแล้ว จริงๆ อันนี้ก็ต้องใช้ธาตุไฟยิงนะ แต่ทีมนี้จริงๆอ่ะผมว่าต่อให้ไม่ใช่ธาตุไฟยิงก็น่าจะรอดอยู่นะ เหตุผลเพราะว่ามันอึดนะ ถ้าผม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วงเมื่อกี้จะทำให้ เอ่อ เหมือนเราตีวงไม่แตกเฉย ไม่ถึงขั้นตายนะ หมดเวลาแล้วฮะ ยิงไป โอเค น่าจบพอดีที่อันนี้นะ อันนี้ผมยิงแบบไม่สนคะแนนมากนะ เพราะเราได้คะแนนไปแล้ว ยิงไปเถอะ โอเค หนึ่งห้าสองสี่นะ ไม่เยอะอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นทีมที่ยากที่สุดอย่างที่บอกไว้นะ หนึ่งห้าสองสี่เนี่ย เดี๋ยวให้ดูวันเก่านะ หนึ่งห้าแปดสองน้อยกว่าหกสิบนะ แต่ก็ช่างเถอะ มันแค่คีไม่คีนะฮะ ต่อไปเราเอาทีมนี้ทีมที่สองนะ ทีมนี้จะยากที่ว่าเราจะไม่มีตัวฮิวนะฮะ ก็จะยากหน่อย ต่างกับที่เรามีลูชเมื่อกี้นะ อันนี้เราอาจจะต้องหลบไปหน่อย แต่ช่างเถอะ แค่นั่งหลบเอง คนทำได้อยู่แล้วผมมั่นใจ เป็นบอลที่เราสามารถใช้ความเป็นลิงในตัวมนุษย์ได้เต็มที่มาก เพราะว่าเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ แค่ แค่ทำ option ให้มันออกมาดีก็พอแล้ว แต่ที่อาสกะผมนี่ชนะธาตุสี่นะ แต่ attack ไม่มีมั้ง หรือหนึ่งนี่แหละ แต่อย่างโมก็จะเป็นชนะธาตุสาม attack หนึ่งนะ แน่นอนว่าโมเป็นตัวละครที่มาประดับทีมเฉยๆนะ <laughs> จะไม่กด burst โมนะ เราจะกด burst แค่ของเลกับอาสกะนะ เป็นสองตัวจาก collab แรกนะ ยิงไปฮะ ยิงไป และ อ่ะ โมหลบนะฮะ ปล่อยไปปล่อยไป จริงๆไม่แข่งอย่างนี้จะทำให้เราได้เปรียบถ้าเราเล่นไซเลนนะนี่เรามีเกรฟนะฮะ ทำให้เราได้เปรียบในการเล่นด้วยนะ เกมนี้จะทำให้เรา gen gauge ได้ไวขึ้นนะ อันนี้เราไม่ต้องหลบนะเพราะว่าเรามีโล่ของ skill เลมอยู่นะเบิร์ดเลจะสร้างโล่ได้นะ อ่ะไฟแล้วนะอันนี้ปล่อยไปเถอะ แต่ไม่ตายเราจะไม่หลบนะฮะ อ่ะโมหลบเองนะอันนี้ ยิงมายิงมายิงมาเนี่ย อันนี้จะเป็นวงจริงนะ เห็นแล้วเมื่อกี้มีเลเซอร์มานะก็ถ้าเกิดเราไม่ได้โดนตัวซ้ำเราจะไม่จำเป็นต้องหลบขนาดนั้นนะ โอเคไปนะ แน่นอนว่าทีมนี้เป็นทีมไฟเนี่ยทำให้ได้เปรียบบอส นาธาตุบอสนะนะก็จะแรงเลยนะ เห็นไหม มีลิเตอร์ เอช พี หายเยอะอยู่นะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่ใช่เรื่องใหญ่ จริงเรากด auto เลยก็ได้นะผมบอกให้ทีมนี้เนี่ย แต่ไม่เอาเราให้มันยากขึ้นหน่อย เรากระสุนหมดนะ จริงๆเมื่อกี้คนเอาโมยิงนะเพราะโมผมกระสุนเยอะกว่ามากนะ ยิงไป ไม่ต้องคิดมาก ก็ยิงเรื่อยๆนะเราไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำนะ อ่ะโมโดนยิงแล้วนะ เมื่อกี้คือเลเซอร์นะไม่ใช่ท่าฟาดแส้นะ ก็ต้องระวังเลเซอร์นิดนึงอะ เป็นท่าที่เราระวังที่สุดละ เอาฟาดแส้มันจะแจ้งเตือนก่อนเราจะฟาดตัวไหนอย่างนี้นะ อย่างนี้ถ้าโดนเกฟก่อนเราก็ปล่อยนะ ปล่อยไป ที่ผมจัดแบบนี้เพราะว่าเกฟมี skill ทำให้ยิงทะลุเพิ่ม damage นะซึ่งจะไป buff อสกาไฟนั่นเอง เพิ่งเห็นว่ายายจะตายแล้ว อันนี้เล่นประมาทไปหน่อยนะ อ่าอันนี้ถ้าหมูนะผมจะต้องหลบนะคราวนี้ ผมไม่ต้องหลบก็ได้จริง อ่ายายตายนะยายละ เอสิบวิอาจจะยากไปนิดหนึ่งนะอันนี้คือถ้าเกิดตายก็คือปล่อยไปนะผม จริงเราควรหลบตั้งแต่เมื่อกี้นะแต่ว่าช่างเถอะ อันที่บอกไปช่างเถอะอันนี้ผมแค่เล่นให้ดูนะ โอเคประมาณนี้ ที่ถ้ายายไม่หลบก็น่าจะได้ถึง สองพันหนึ่งร้อยนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่หายเยอะอยู่หายสองร้อย ก็อันนี้คือสองทีมที่ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดละส่วนทีมนี้อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่า ก็ไม่เรียกว่ายากนะ จริงๆจะเล่นทีมนี้ทีมสุดท้ายแต่ว่าเอาเถอะ ไหนๆก็พูดถึงแล้วเราก็ขอเล่นเลยแล้วกัน อย่างที่บอกว่าเราเล่นแบบไม่ต้องสนใจอะไรมากก็ได้ แต่ทีมนี้ต้องสนใจเล็กน้อยนะเพราะว่า เพราะว่าคนที่เป็นไฟมีแค่ ตัวอลิสกับ ดีนะฮะ ก็อาจจะต้องสนใจ มาเล็กน้อย ก็มีอะไรบ้างฮะหน้าที่อลิสปกติเลยฮะ ให้อลิสจิ้วๆไปเรื่อยนะจริงๆผมเล่นพลาดนิดนึงนะแต่ช่างเถอะ ปล่อยลงไปนะ เพราะเรามีสิ่งที่เรียกว่าโลกของแองเกอร์อยู่นะ ต่อให้เราไม่มีเราก็สู้สู้ได้อยู่นะ อันนี้พูดตรงๆ อันนี้คืออันที่สามนะ อาจจะปล่อย missile มา อย่าให้โดน missile แรงขนาดไหนนะ คือถ้าโดนกำบังอาจจะไม่ค่อยแรงหรอก แต่ว่าถ้าโดนให้ทีหายเยอะอยู่ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ คิว เอส กับอลิสไปเรื่อยๆนะ ซึ่งผมเริ่มเมื่อยมือแล้วเหมือนกันนะตอนนี้ บอกเลยว่าเมื่อยมือมากๆครับกับอลิสนะฮะ อ่ะผมปล่อยมือเปลี่ยนละ เมื่อย เอาพักยิงธรรมดากับ กับเจ้าสลัดก่อน แน่นอนว่าเรามี การเจนเกตที่ไวมากๆนะทีมนี้ จริงๆผมจะบอกว่าที่ผมเล่นพลาดก็คือ จริงๆเอาคนจับคู่แมสกับตัวสกาดำมากกว่านะ น่าจะคุ้มกว่า แต่ช่างเถอะไม่เป็นไรฮะ ปล่อยตัวทิ้งไว้เพราะว่า มันดำทิ้งดำน้ำมันยิงโดนง่ายกว่านะ โอเค นอนว่าจังหวะนี้ก็คือ เอ็ม จี ยิงนะ ก็ไม่ยากอะไรใช่ไหม ใช่ทุกคนฮะ ทุกคนจะมองเห็นแล้วว่าไม่ยาก แต่มันไม่ยากจริงๆนะ ก็เป็นบอลที่ทำมาเพื่ออวยพลัง สองจุดห้า ปีโดยเฉพาะนะฮะ จะอะไรไปยาก อืมเราฟาดไปไม่เป็นไรนะ เพราะเรามีคอยคนคอยเฮียอยู่แล้ว ที่สำคัญตอนนี้ก็ปุ๊บยิงเทียแตกนะ ไม่ยาก อันนี้ปล่อยโดนไปนะ มันต้องหลบด้วยซ้ำนะ ไม่ได้แรงขนาดนั้นให้เราต้องหลบนะ อ่ะ เมื่อยมือไม่ใช่อะไร จะเห็นว่า damage ค่อนข้างหายนะ เพราะว่า อาจจะเพราะอลิสผมไม่ได้แรงมากนะ อ่ะโดนไป โดนไปฮะ แป๊บเดียวฮะ ห้าพันสามร้อยล้านแล้วนะ ผมบอกเลยว่าปกติผมทำได้ไม่ขนาดนี้นะ ผมจะเอาทีมนี้เป็นทีมรองสุดท้ายนะ เพราะว่านี่คือลูกซองที่ทุกคนรักเลยฮะ หลายคนอาจจะไม่ได้ทำลูกซองแต่ผมค่อยพูดถึงทีมที่ไม่ใช่ลูกซองที่หลังแล้วกัน ผมขอพูดถึงลูกซองก่อน อ้าวกดผิด เทคเทคกลับมาดิกลับมา เออ เอ๊ะประมาณนี้นั่นแหละ ผมไม่ได้เปลี่ยนให้กับบรังเพราะว่าบรังไม่ได้ใช้อะไรมากนะ คือเราไม่ได้เอาบรังมาทำ damage นะ อันนี้อาจจะยากตรงวงวงน้ำเขียวนะที่มันบังคับให้เราต้องนั้นนะ อันนี้ต้องปิด auto หน่อยเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ดูอะไรบางอย่างเพราะบางทีเราวนไม่ทันนะ อืมยิงไปยิงไป โอเคหมดเจนเกตแล้วผมก็ขอเอากระสุนกลับมาเต็มนะ เอากระสุนกลับมาให้เต็ม ไอ้จุดนี้อาจจะยากหน่อยนะ
綺麗に片付けますね。
อ่ะตอนนี้กด auto ได้ละน่าจะได้ละ ที่ฉันบอกว่าผม auto ได้เลยยาวๆก็ได้นะ อันนี้ผมปิด เอฟ เอ กราฟิกอยู่นะมันก็เลยไม่มีกราฟิกโชว์นะแต่ว่าจริงๆ อ่าสิ่งที่เราควรทำก็คือ ให้เบิร์ดไอ้ตัวของเดี๋ยวให้ให้ดูโซดานะ เนี่ยเห็นไหมมีสามสิบสี่ stack นะควรเลี้ยงให้อยู่สามสิบ stack เสมอนะ ก็ยิงเรื่อยๆฮะไม่มีอะไรมากตัวนี้ ยากแค่ตรงวงแดงนะบางทีก็อาจจะยิงไม่โดนนะ แต่ก็แค่นั้นแหละฮะแต่ว่าแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากจริงๆ อืมนะ ไม่มีอะไรมากนะ เป็นทีมที่ค่อนข้างง่ายนะจะเห็นว่ารอบนี้ไม่มีเทียนากะนะเพราะว่าหนึ่งคือบอสไม่มีคอนะ พอบอสไม่มีคอเนี่ยเราเราจะไม่เอานากะมานะพอแล้วพอไม่มีนากะเนี่ยเราก็ไม่รู้จะหยิบเทียมาทำไมนะก็เลยเป็นการที่เทียนากะรอบนี้ก็ไม่ได้ใช้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็เป็นการเป็นอะไรที่เสียดายเหมือนกันนะเห็นไหมเมื่อกี้จะเหลื่อมนิดนึงนะเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ถ้าเกิดกดกระต่ายดำไปคือ damage หายแน่นอนนะ เนี่ยเอาจะมา jump scare นะอันนี้จะยากนิดหนึ่งฮะเราก็จะเอาสิ่งที่เรียกว่า ทบยิงนะ ไม่ก็จริงๆเราเอาบรังยิงก็ได้นะแต่ผมจะเอาทบยิงนะ เหมือนไม่โดนแต่มันโดนนะเพราะว่าเกมเรียง auto ให้นะ คิดว่าคิดว่าจะโดน เรคผมนี่มีชนะธาตุสอง attack สองนะไม่ได้เยอะมาก ใครถามว่า deck option เท่าไหร่
諦めません。
โอเค เมื่อกี้ปิด auto burst แป๊บหนึ่งเพราะว่าเผื่อเผื่อ ยิงมาเรื่อยๆฮะไม่มีอะไรมากจริงๆสำหรับว่าตัวนี้โอเคเรียบร้อยแตกพอดีนะ อ่ะปล่อยไปปล่อยไปอย่าทำอะไรครับทำให้เขาทำไปนะ นี่อะไรมากอย่างที่บอกนะแค่ยิงข้างในวงให้ได้นะ ยากแค่อันนี้ลูกซองยากแค่ตรงนี้ตรงเดียวเลยเพราะว่าที่เหลือไม่ใช่ปัญหานะ ตอนนี้ยิงแตกง่ายแล้วฮะลูกซองสักอย่าง damage ค่อนข้างเยอะนะจะบอกว่าเยอะกว่าทีมซินเดอเรลล่าอีกก็ใช่ครับเพราะว่าลูกซองนั้นเล่นง่ายกว่านั่นเอง เรียบร้อยนะ ง่ายง่ายง่าย อีกหนึ่งทีมสามารถหวังผลได้นะ ก็ประมาณนี้ไม่ยากครับไม่ยากมาก
幸運のうさぎって言いますよね。
แม่ถ้าจะทำให้เท่าเดิมนี่ก็ต้องอีกสักห้าล้านอีกสักห้าพันล้านแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ได้จะมาทำให้เท่าเดิมนะเราจะทำให้ให้ทุกคนดูเฉยๆเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องสนใจมาก ส่วนทีมนี้ก็จะเป็นทีมที่ใช้ตัวละครประจำแพทได้อย่างเต็มที่ที่สุดนะ ก็คือเอ่อรวมดาวเด่นของของแต่ละแต่ละรอบที่ผ่านมาละ แน่นอนว่า burst หนึ่งครั้งนี้คือจะเป็นหน้าที่ของ อ่าไซเลนนะแต่เรียกอาอู ส่วน burst สามก็จะเป็นสองคนนี้นะฮะ แต่เห็นว่ารอบนี้หมวกแดงก็ไม่ได้ออกโรงนะซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแนะนำทีมที่หกนะฮะก็คือ ทีมที่ใช้หมวกแดงเป็นหลักนะฮะเพราะว่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ปั้นทีมลูกซองนะ แต่ผมปั้นไง
王国を脅かす者たち、審判の槍を。
อันนี้ผมบอกไปเผื่อไว้เลยแล้วว่าถ้าคุณไม่ได้ปั้นลูกซองคุณอาจจะต้องเอาลาพีออกนะลาพีอาจจะต้องไปอีกทีมหนึ่งแทนนะ
王国を脅かす者たち、
อันนี้ชิวๆเลยฮะกด auto ได้ยาวๆเลย
頑張るから応援をお願い。
เพราะว่าเรามีเอ่อเขาเรียกว่า mechanic ของบอสอะเสียเปรียบตัวของ Little Mermaid นะหรือไซรินเนี่ยเสียเปรียบหนักมากนะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิดมากฮะในเมื่อเขาออกแบบบอสให้ mechanic เสียเปรียบขนาดนี้แต่ถ้าแพ้ทางไม่พลาดอีกก็จบกันนะ แค่คุมมือ mermaid เรื่อยๆก็พอนะชนะได้แน่นอนฮะ ไม่มีวันตายแน่นอนนะ คือฟาดมาก็ติดโล่คราวนะเพราะมันถ้ามันไม่ไม่ทะลุโล่นะ ถ้าทะลุโล่คงน่ากลัวอยู่แหละแต่พอดีไม่ทะลุไง
楽しみましょう。
ก็ยิงต่อไปเรื่อยๆนะไม่มีอะไรมากจริงๆ แค่นี้เลยเรายิงวนอย่างนี้ยังได้เลย แต่นี่ก็ต้องอย่างที่บอกนะเอาจับข้อมูลให้ได้นะ
王国を脅かす者たち、
เนี่ยเอาเราเอาตัว mermaid ไล่ตามยิงยิงตามวงให้ได้นะ พอ เห็นไปแป๊บเดียวสองพันล้านนะถือว่าเยอะมากฮะ ผมเป็นเอ่อทีมที่ได้เปรียบหนักมากจริง
休まったらまた行こう。
อืม
王国を脅かす者たち、
ไม่เปิดนะ
審判の槍を。
ผมไม่กดตอนปิดท้าย
みんなで楽しみましょう。
อันนี้ damage ขาดไปนิดนึงนะแต่ช่างเถอะ ตัวมิตัวมิคาร่าแรงสู้ลาพีไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่า เออเรารีบเข้า burst ลาพีกันดีกว่า เพราะ damage เยอะกว่ามากนะเดี๋ยวให้ดูนะ damage ประมาณนี้นะ อ้าวแซงเรียบร้อย แต่ไม่แปลกนะผมจะบอกว่าลาพีผมชนะธาตุน้อยมากนะฮะน้อยกว่ามิคาร่านะไม่ใช่น้อยไม่ใช่น้อยมากแบบนั้น ไม่ใช่น้อยแบบเป็นศูนย์เลยนะคือเปอร์เซ็นต์น้อยกว่ามิคาร่าแล้วก็ช่องน้อยกว่าด้วยมิคาร่าผมชนะธาตุสี่นะแต่ว่า attack น้อยกว่าลาพีนะ รวมถึงดาวด้วยเช่นกันดาวลาพีศูนย์นะส่วนมิคาร่าสามดาวนะ ก็อาจจะมีการเหลื่อมล้ำเล็กน้อย แต่ถ้าเท่ากันก็ขอบอกไว้เลยว่าทำมิฮาร่าเถอะเอ้ยทำลาพีเถอะ
王国を脅かす者たち、
มิฮาร่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ
審判の槍を。
ตามวงไปยิงตามวงไป
王国を脅かす者
ไม่ยากอย่างที่บอกไว้
審判の槍を。
อันนี้ก็ต้องเสี่ยงหน่อยว่ามันโผล่ตรงไหนถ้าเกิดโผล่เร็วเราก็จะยิงได้เร็วนะ ยิงเรื่อยๆฮะเร็วมาก
王国を脅かす者たち、審判の槍を。
เห็นปะเอช พี แทบไม่ลดเลยนะ ไม่น่าเกิน สี่พันเจ็ดร้อย
王国を脅かす者たち、
อืม สี่พันเจ็ดร้อย นะ
審判の槍を。
ก็ประมาณนี้นะ
私は絶対に負けません。
สำหรับทีม สุดท้ายนะฮะเห็นว่า อาร์ พี เบากว่ามิฮาร่านิดเดียวนะ ก็โอเคเดี๋ยวผมจะทำเข้าห้องทดสอบทดลองให้นะว่า ว่าถ้าเกิดเราทีมที่หกเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำทีมลูกซองเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราไม่ทำทีมลูกซองแล้วสมมติเราใช้ที่ตัวหมดแล้วนะเราจะเหลือใครบ้างเนี่ย อ่าเอาหมวกแดงมา
ねえ、この服で行けって。
เบอร์หนึ่งก็เมื่อกี้ขาดใครฮะใครใครหายไปทุกคนจำได้หรือเปล่าก็จะบอกว่ามีสองทางเลือกฮะคือวอลลุ่มตัวโลนะฮะแต่ว่า คนน่าจะมีวอลลุ่มมากกว่าละมั้งผมขอเลือกวอลลุ่มให้ทุกคนแล้วกัน
してみる？
อ่ะออกออกหน่อยออกหน่อยเบอร์สอง ทีนี้เราจะขาดตัวที่เป็นธาตุไฟเนี่ย นี่ฮะธาตุไฟมีใครบ้างเบอร์สองนะ ไม่มีใครเก่งนะฮะเราจะเอาเบอร์สาม นี่เราจะมี ทู บี กับ เอ ทู นะสมมุติว่าไอทีม อันนั้นเราไม่ใช้ ทู บี เราใช้ตัวอื่นนะเราก็อาจอ่าอาจใช้นี่เบรกเบรกก็ใช้ได้นะมายิงวงหรือใช้ เอ ทู ก็ได้นะ
戦闘か
แต่ถ้าใส่ เอ ทู เนี่ยเราจะต้องมีตัวฮิวนะเพราะฉะนั้นผมจะลองใส่เบรกดูนะ
任せ。
ผมคิดสดๆเมื่อกี้เลยจะบอกว่าใช่คิดระหว่างเล่นว่า ถ้าเกิดไม่มีจะทำยังไง ส่วนเบอร์สองแน่นอนฮะวอลลุ่ม
収益の分配は明確に。分かってるだろ。
อืมไม่มีตัวอื่นแล้วนะ อ๋อนากะได้ใช่นากะ
先生、
ผมลืมไปเลยเราสามารถ
今日は何の授業？
สมมตินะสมมติสมมติว่าคุณมีเทียนากะนะแต่ว่าคุณไม่มีตัวอื่นเราเล่นทีมแบบนี้ได้
次のスイーツは何？
เดี๋ยวให้ดู damage ว่ามันต่างกับทีมลูกซองขนาดไหนนะ แต่เล่นให้ดูใช่เล่นให้ดูเป็นทีมสำรองสำหรับคนที่มีนะแต่เจนเกมเถอะนากะนากะนากะเอามา อย่างที่บอกว่า tier ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะเราก็จะไม่ได้สนใจ tier นะฮะ ประมาณนี้ ตอนที่ผมอัดคลิปตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นอาคาน่ากันแล้วนะฮะก็คือ ตัว นิเกะจากทีมเบสเซลเลอร์น่าจะเป็นเอลิเซนคนใหม่หรือเปล่า นะเพราะว่าเบสเซลเลอร์ก็คือทีมของหนังสือของไอ้
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
ไอ้เจ้านั่น ผมไม่ได้กดโล่นะผมกดผิด อ่าทีมหนังสือของเจ้าแฟนทอมเออ อันนี้แน่นอนฮะเนื่องจากเรามีทั้งเทียร์ทั้งหน้ากากเราก็จะปล่อยไปนะเพราะว่าทุกอย่างลงที่หัวเทียร์แน่นอนนะ
どこ学校
อ่ะ auto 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 auto
終わらせて甘いもの食べに行こう。
すっごく楽だよ。
とっとと終わらせようぜ。マジでだるいな。とっとと終わらせようぜ。
เห็นว่า damage ช้ามากนะ แต่ก็
見てるの。
ก็ตามท้องเรื่องฮะ
学校生活の思い出、最後くらいは綺麗に残したいの。
จริงกว่าให้มิซาโดก็ได้นะ เพราะเรามีนากาคอยคิวขึ้นอยู่นะ อันนี้ทีสลับคนที่ตัวน้อยจริงนะ ไม่มีไม่ได้ปั้นอะไรเยอะแยะนะ ไม่เกี่ยวฟาดผ่านฟาดผ่านนะสายฟ้าของเด็กนะ
マジでだるいな。
แน่นอนลง tear แน่นอนนะ เพราะทุกอย่างจะลง tear นะอาจจะ tear spam อีกห้าครั้งนะ
学校生活の思い出、
อันนี้จะเป็นวงธรรมดานะ
最後くらいは綺麗に残したいの。
คือวงลด damage เฉยๆนะ ไม่ใช่วงวงแดง อันนี้คือวงแดงจริง
インターミッション。
ก็แนะนำให้ยิงไล่ยิงตลอดเวลานะ ไม่งั้นมันจะปัญหาเล็กน้อย เอาโล่มานะฮะเรียบร้อยมีโล่เรียบร้อยเนี่ยก็มีโล่ของ tear ในการช่วยป้องกันได้นะ
学校生活最後くらいは綺麗に残したいの。
จริงๆคุณสามารถเล่นลูกซองผสมนั่นก็ได้นะ ผสม tear นากาก็ได้ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าบอสไม่มีคอนะฮะ อาจจะเล่นยากหน่อย
ちょっとタイムテスト中。
อันนี้สวยละ ผมจะบอกให้คนว่าผมสวยละ อันนี้สวยละ ต้องรีทิ้งนะ ก็โดยรวมประมาณนี้แหละนะสำหรับทีมที่ทีมสุดท้ายนะ ไม่มีอะไรมากฮะ ก็แค่วนเหมือนเดิมแต่ว่า damage จะลดลงพอสมควรแค่นั้นแหละ ก็จะมีเห็นแล้วว่าเราจบที่หกร้อยล้านนะฮะก็คือในขณะที่ทีมอื่นจบจบก่อนเข้า phase นั้นที่
パーフェクトな舞台だったわ。
เอ่ อ เท่าไหร่อ่ะเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยล้านก็จะน้อยกว่าทีมอื่นประมาณสามถึงสี่ร้อยได้นะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้าก็คงจะเป็น Solo Raid ครั้งหน้านะฮะที่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ ส่วนเพชรผมก็ไปเปิดมีฮาร่าสามดาวเรียบร้อยนะ ส่วนไซเรนยังคงได้แค่ดาวเดียวนะฮะ แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบาย